สวัสดี วันนี้มีงานมารีวิวนะครับ หลังจากที่ ได้รับเกียรติจากโรงงาน Yss นะครับ ติดต่อเข้ามาให้เป็นตัวแทนจำหน่าย ก็ ของพวกนี้ก็ ถูกผม ทดสอบนะครับ แล้วก็ ติดตั้งมา ระยะหนึ่งแล้วนะฮะในช่วงนั้นก็ยังไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่าย อย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าก็ให้ผลตอบรับ ในทางที่ดีนะครับ ในทางที่ดี ติดตั้งแล้วก็ หายอาการที่แบบ เคยประสบพบเจอก็ดีขึ้นนะฮะ อย่างตัวนี้ก็เป็นสปริง นะครับ สปริงโช้คหน้าของ Xadv ฮะ 750 ปีใหม่ปีเก่าใช้สปริงตัวนี้เลยนะครับ แก้อาการกระแทกปักๆนะครับ อาการกระแทกปักๆหายขาดนะครับ ติดตั้งสปริง ชุดนี้เข้าไปนะครับ เพิ่มเงิน ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จากการ setting น้ำมันช่วยนะครับ จาก basic คราวแล้วที่ผมทำให้ นะครับ ลูกค้าทำให้ไปหลายคันก็ขี่ดีขึ้นนะครับ อันนี้เราก็ จะเพิ่มประสิทธิภาพให้อีกนิดนึงนะครับ โดยการเปลี่ยนสปริง ค่อยๆเติมนะครับ ดีตามตังนะครับ ตามสำนวนที่ผมชอบพูดบ่อยๆ ถ้าคุณยิ่งเติมเข้าไปมันก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ ดีสุดก็คือชุดคาทริกนะครับ คาทริกก็มีหลายยี่ห้อ Yss ก็ทำนะครับ แอเดนี่นะครับ เออรินนะครับ อันนี้ก็เป็น สปริงของ Xadv นะครับ ตัวนี้ก็ขายดีหน่อยก็เลยสั่งมาเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะไม่มากนะฮะ แต่ว่า เราก็สไตล์นัดแล้วค่อยเข้ามานะครับ ก็ไม่ต้องสั่งเยอะนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสปริง kit นะครับของ Yamaha Xmax นะครับ 300 นะครับ ปี 2017 ถึง 2020 ตัวนี้มีดีนะครับ มีดีมากกว่าการ setting น้ำมันธรรมดาทั่วไป นะครับ เปิดดูนะครับ unbox พร้อมกันเลยนะครับ ในเซตตัวนี้ ผมก็ว่าอยู่ทำไมหนักๆ <laughs> มีน้ำมันมาให้ด้วยนะครับ มีน้ำมันมาให้ด้วย แล้วก็ มี top cap นะครับ มีปลอก spacer นะครับ มี PD valve นะครับ ตัวนี้นี่มีดีที่ PD valve นะครับ แล้วก็มีสปริง kit มาให้ 2 ตัวค่า K พิเศษ ก็จะมีความแข็งกว่านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา จากค่ายอีกค่ายหนึ่งค่าย Öhlins นะครับ ที่ทุกๆคนชื่นชอบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ผมก็ ขาย หลายๆแบรนด์นะครับ ก็แล้วแต่สะดวก ยี่ห้อไหนก็ซื้อยี่ห้อนั้น นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาย่อมเยาฮะ ไม่กี่พัน นะครับ ตัวนี้ 2,800นะครับ ไม่รวมน้ำมันนะครับ ไม่รวมน้ำมันและค่าบริการติดตั้งนะครับ ก็ X-Max ตัวนี้ Spring Kit ตัวนี้ก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ ก็จะย่อมเยาลงมานะครับ สนใจก็แวะมาลองดูได้นะครับตัวนี้นี่คุ้มนะฮะ คุ้มได้ PD valve มานะครับ หัวก็ปรับได้นะครับ ที่สำคัญคือใส่แล้วมันอยู่ข้างใน คุณจะใส่ยี่ห้ออะไรก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหรอก แต่ว่าอันนี้คุณจะได้ performance นะครับ performance ของคุณขึ้นมานะครับ ก็จะดีกว่าการ setting น้ำมันนะครับ ในสูตรที่ผมทำไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะนะฮะบางคนเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรมันเสียตังค์โดยที่แบบ ยังไงอ่ะมันได้ไม่คุ้มอ่ะ แล้วก็บางคนก็ขี่แล้วก็ไม่ชอบด้วย การทำโช้คเนี่ยมันก็เป็น feeling นะ เป็น feeling อย่างหนึ่งนะครับ เหมือนคนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะใช่ไหมคำว่าก๋วยเตี๋ยวมันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหม บางคนก็ชอบต้มยำเปรี้ยวๆเผ็ดๆบางคนก็ชอบกิน กลมกล่อมอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบกินหวานนะ การทำช่วงล่างก็เหมือนการปรุงแต่งให้คุณรู้สึกพอใจนะครับ แต่ชุดนี้บอกเลยพอใจแน่นอน 4,000 กว่าบาท นะครับ 4,000 กว่าบาทได้วาล์วด้วยนะ น้ำมันด้วยนะ <laughs> คุ้มจริงๆแล้วเดี๋ยวมีลูกค้ามาติดตั้งแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ฝากไว้นะครับ ในคลิปนี้นะครับกับชุดสปริงนะครับชุดสปริงของ Yss นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ